คนดวงดีโชคดี วาสนาดี มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีครอบครัวคู่ครองดี มักจะมีเส้นลายมือเป็นแบบไหน สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ เราทุกคนก็อยากจะเกิดมาเป็นคนโชคดีดวงดี มีวาสนาดี มีคนอุปถัมภ์ไม่อยากจะเหน็ดเหนื่อย แล้วเราจะต้องมีลายมือแบบไหน เรามาดูกันง่าย ๆนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะมีลายมือลักษณะนั้นไหมนะคะ คนวาสนาดีมักจะมีเส้น เนินสุขเส้นชีวิตสวยๆแบบนี้นะคะ นั่นคือเนินสุขเนินของครอบครัว ความรักนะคะ ความสดชื่นสมหวังในความรัก มักจะไม่มีเกาะมีตัดมีตะแกรงนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วเรามาดูว่าเส้นหัวใจนะคะ เส้นหัวใจก็จะไปลักษณะนี้เลยนะคะ ไปที่เนินพฤหัสเป็นคนที่จิตใจดี อารมณ์ดีนะคะ ควบคุมอารมณ์ได้นะคะแล้วก็เส้นสมองเรามาดูเส้นสมองนะเส้นสมองอาจจะติดเส้นชีวิตแบบนี้ก็ได้ เป็นคนที่คิดหน้าคิดหลังนะคะ เป็นคนระมัดระวังไม่ได้เชื่อมั่นตัวเองจนเกินไป แล้วก็มักจะมีเส้นอาทิตย์ที่ดีด้วยค่ะ จะสั้นหรือยาว ก็ไม่มีปัญหาค่ะนะคะสมมติเส้นอาทิตย์ที่ยาวแบบนี้ยิ่งดีเลยค่ะ สร้างรายได้ได้ด้วยมาสมองตนเองนะคะ แล้วถ้ามีคู่ครองล่ะ คู่ครองจะเป็นแบบไหนนะคะ คู่ครองที่ดี มักจะมีเส้นจากเนินนี้นะคะ เนินพุธวิ่งเข้าไปชน เส้นอาทิตย์แบบนี้เลยค่ะ ชนแบบนี้นะคะ ไม่ตัดออกไปเลยเส้นอาทิตย์ก็จะได้รับเงินรับทอง มีสามีมีภรรยา มีคู่ครอง มีหุ้นส่วน ก็มักจะได้รับเงินจากคู่ครองหุ้นส่วนเสมอ และมักจะมีเส้นอุปถัมภ์เส้นคุ้มครองแบบนี้ยาวแบบนี้ค่ะ ถ้ามีคู่นะคะ เขาจะสนับสนุนเราไปยาวเลยนะคะ ตลอดอายุไขเลยก็ว่าได้ และอาจจะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ คือเส้นวาสนาจากเนินจันทร์พุ่งขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ หรือจะพุ่งไปจดแค่เส้นใจแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ จะได้สามีหรือภรรยาสนับสนุน หรือถ้าได้แต่งงานอาจจะได้ไปอยู่ต่างชาติต่างแดน ได้สามีภรรยาเป็นคนต่างชาติต่างแดนค่ะ ถ้าเส้นแบบนี้นะคะ เกิดบนลายมือใครนะคะ รวยสถานเดียวค่ะ ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ไม่รู้ว่าทำบุญมาด้วยอะไรค่ะ ทุกคนมีลายมือเป็นแบบนี้ไหมคะ ลองไปตรวจดูลายมือตัวเองนะว่า คล้ายๆไหมเป็นแบบนี้ไหมหรือเหมือนแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้นะคะ วาสนาดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะทุกคน ลองตรวจดูนะคะแต่ถ้าไม่มีแบบนี้ก็อย่าเพิ่งย่อท้อในชะตาชีวิตนะคะสร้างบุญสร้างกุศลมากๆเดี๋ยวเส้นชีวิตเราก็จะดีเองค่ะ